สวัสดีค่ะ บัณฑิต มหาบัณฑิต ดุษฎีบัณฑิต และดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ทุกๆท่านค่ะ อธิการบดีพร้อมผู้บริหารคณาจารย์ทุกๆท่านนะคะ ต้องขอชื่นชม พร้อมแสดงความยินดีกับพวกเราทุกๆท่านค่ะที่ประสบความสำเร็จในการเรียน แล้วพวกเราสำเร็จการศึกษาในแต่ละหลักสูตรในแต่ละระดับชั้นเนี่ยนะคะ ต้องถือว่าพวกเรามีความทุ่มเท มีความมุ่งมั่น แล้วก็มีความตั้งใจนะคะกระทั่งประสบความสำเร็จ และวันนี้เป็นวันที่พวกเราได้เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรจาก ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา ซึ่งถือเป็น ความภาคภูมิใจของพวกเราทุกๆคนชาวมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ในการเรียนพวกเราก็จะได้รับความรู้หลากหลายจากคณาจารย์ที่ถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับพวกเรา ได้รับ เพื่อนได้รับประสบการณ์จากเพื่อนๆต่างอาชีพต่างละสาขาที่ได้มาแชร์ประสบการณ์กัน แล้วก็ได้มีความรู้สึกมีความสุขในวัยของการเรียนในวัยของการเป็นนักศึกษา เพราะฉะนั้นจากนี้ไปพวกเราจะได้นำความรู้นำประสบการณ์ที่พวกเราได้รับจากคณาจารย์ ผู้ทรงคุณวุฒิทุกๆท่านของมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีนะคะ ก็อธิการขอให้พวกเราประสบความสำเร็จทั้งในอาชีพ มีความเจริญรุ่งเรืองในการประกอบอาชีพในทุกๆอาชีพ แล้วก็พวกเราจะสามารถนำองค์ความรู้ที่ได้รับการถ่ายทอดจากคณาจารย์ ไปใช้ประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อครอบครัว เกิดประโยชน์ต่อสังคม ชุมชน และประเทศชาติสืบต่อไปค่ะ